ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ที่จริงผมนึกว่าจะเชิญท่านนฤทธิ์มาก่อนผม เพราะท่านเนี่ยใช้เวลาอยู่ที่นี่นานกว่าผมเพราะฉะนั้นท่านจะมีประสบการณ์ที่นี่ดีกว่าผมเยอะ นะฮะผมคิดว่าผมเนี่ยควรจะกล่าวคนสุดท้าย เพราะว่า ไม่ใช่หน้านะฮะโดยเวลาที่เรียนที่นี่มันวเลศรุ่น ก็อื่นก็ เตรียมมาไว้ว่าเพิ่งทราบที่นี่เอง เดินสวนกับนฤทธิ์ที่หน้าคณะวิทยาการจัดการนฤทธิ์บอกเฮ้ยเที่ยงที่นี่มีเลี้ยงก็เลยมา ก็มีเรื่องจะฝากพวกเราก็2รอเรือ1ฝอฝาแล้วก็1ขอไข่ นะครับคือพวกรัฐประศาสนศาสตร์นี่เวลามีสโลแกนอะไรก็จะใช้คำย่อ รอแรก1รอเรือแรกก็คือว่า ผมได้ความรู้ที่นี่เพิ่มขึ้นในเรื่องเวลาการทำวิทยานิพนธ์ นะก็ทำแบบว่าคือวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกเนี่ยเพิ่งเห็นที่นี่เป็นที่แรกที่ผมเจอนะ ก็คือพอเรารู้องค์ความรู้ใหม่ต้องเอาไปทดลองด้วย ธรรมดาผมจบทางด้านสังคมศาสตร์ ทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะทดลองในห้องแลบเป็นเรื่องปกติแต่สังคมศาสตร์นี่ไปลองด้วย ก็เป็นสิ่งที่แปลกนะที่ผมได้เรียนรู้มาอันที่สองก็คือการเขียนบทความในวารสารต่างประเทศเนี่ยผมเป็นอาจารย์มหาลัย20 กว่าปี29 ปีไม่เคยเขียนบทความภาษาต่างประเทศมาก่อนบทความเพื่อตีพิมพ์ในวารสารต่างประเทศนะฮะ พอมาเรียนปริญญาเอกที่นี่ก็ได้เรียนรู้ฮะ เหนื่อย แต่การฝึกหนักนี่มันทำให้เรามีคุณภาพมันสองรอเรือหนึ่งฝอฝานะฮะก็จะฝากพวกน้องๆต้องรีบเรียกว่าน้องไม่งั้นพวกคุณจะเรียกผมว่าน้าหรือลุง เพราะฉะนั้นตอนนี้เรียกได้แค่พี่เพราะผมเรียกคุณว่าน้อง ก็ฝากเอาไว้ก็คือว่า ถ้าท่านจะทำวิทยานิพนธ์เนี่ยนะ ควรหาเวลาไปพบกับอาจารย์โรจน์ครับ อาจารย์โรจนะเสร็จแล้วเตรียมปากกาดินสออะไรไปจดนะฮะเพราะท่านจะได้ไอเดียที่น่าสนใจฮะ ผมเนี่ยได้ไอเดียที่น่าสนใจจากท่าน นะฮะแต่ว่า ท่านต้องจดเพราะว่าท่านเนี่ยมีความคิดที่ลึกซึ้งเป็นนามธรรม เพราะฉะนั้นท่านจดออกมาแล้วมานั่งคิดไต่ตองนะฮะท่านจะเกิดประโยชน์มากเลยอันนี้เป็นอยากจะฝากเอาไว้นะฮะหาเวลาไปคุยกับท่านนะฮะจะได้มุมมองที่น่าสนใจมาก อีกหนึ่งขอไข่ ก็คือขอบคุณนะฮะขอบคุณคณะนี้ ที่เป็นที่นี่เป็นแหล่งที่4ที่ผมเรียนปริญญาเอกนะ ก็ขอบคุณคณะนี้ที่ให้โอกาสผมมาเรียนซึ่งผมคงจะเป็นนักศึกษาปริญญาเอกที่แก่ที่สุดที่มาเรียนนะ ผมมาเรียนตอนอายุ55ฮะ ผมคงจะแก่ที่สุดคิดเอาเองนะครับเพราะยังไม่ทราบว่าคุณอยู่ไหม ผมคงจะอายุมากที่สุดที่มาเรียนที่นี่นะฮะที่เรียนแล้วจบนะ แล้วก็ขอบคุณทางท่านคณบดีที่ให้โอกาสผมแล้วก็คณาจารย์ อีกคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยยังนึกว่าจะไม่มา คือเป็นลูกศิษย์ปริญญาตรีผมฮะชื่ออาจารย์เอเป็นลูกศิษย์ปริญญาตรีผมที่คณะวิทยาการจัดการแล้วต่อมาก็เป็นเพื่อนอาจารย์ตอนนี้เป็นน้องสาว ที่เพราะอาจารย์เอเนี่ยอาจารย์ชนิสดาชูสุขนะฮะท่านเป็นคนแนะนำให้ผมมาเรียนปริญญาเอกที่นี่ นะฮะ ก็ต้องขอบคุณน้องรักเป็นอย่างยิ่งนะฮะขอบคุณป้าจิ๋ม นะฮะนั้นเวลาคุณเห็นผมเนี่ยกอดไหล่อะไรป้าจิ๋มอย่าไปคิดมากครับป้าจิ๋มเป็นป้าที่เคารพ นะฮะก็นับถือกันมานาน ป้าจิ๋มก็คอยให้กำลังใจอยู่เรื่อยๆไอ้วัยขนาดผมนี่มันต้องใช้กำลังใจเวลาเดินนะฮะเดินเครื่องยุทธจะทำอะไรฮะ ก็ป้าก็ให้กำลังใจอยู่เรื่อยๆแล้วก็ขอบคุณอาจารย์อีกหลายๆท่านในที่นี้แล้วก็เพื่อนฝูงที่ให้โอกาสและให้กำลังใจการเรียนนี่มันต้องใช้กำลังใจจากเพื่อนฝูงเยอะนะฮะอ่านหนังสือโอ้โหเหนื่อยมากเลย แล้วก็ที่นี่จุดประกายไฟให้ผมในเรื่องสิ่งแวดล้อมตอนนี้ผมกำลังสนใจหมอกควันที่เชียงใหม่แล้วฮะ ผมอ่านงานวิจัยเยอะแยะเลยแล้วผมก็จะไปเล่นหมอกควันที่เชียงใหม่ดูมันท้าทายอยู่ เพราะนั้นงานของผมเนี่ยผมมาทางด้านรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยตอนนี้ผมกำลังจะชอบทางด้านสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับก็ขอบคุณหลายๆท่านที่ยังไม่ได้เอ่ยนามมาที่นี้ในที่นี้นะฮะที่ได้กรุณากับผมมากจนผมสามารถจะเรียนจบไปได้ด้วยดีนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะ